สวัสดีครับพี่แฟนเพจ Mirage
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมวันนี้ผมและคุณตั้มมากันอีกแล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้เรามีอะไรใหม่มาวันนี้
วันนี้เราอยู่กับ รถ Mobilio
Mobilio
ป้ายแดงเลยคันนี้
ติดตั้งอะไรเข้าไปวันนี้เป็น sub รุ่นใหม่ของ Top Palace โอ้โห
ใช่โอ้ยเสียงดีมากๆเบสมาเป็นลูกๆเลยอย่างกับตีตู้
ถูกต้องใครที่แบบว่าชอบแบบ
อ่าฮะ
sub ที่แบบยกเข้ายกออกสะดวกใช้งานง่ายแบบลงตัวกับยางอะไหล่ได้อะไรได้นะครับต้องตัวนี้เลยนะครับ
อ่า ใช่ครับ แล้วก็เสียงดีด้วย
โอ้โหสุดๆเลยผมปรับเสียงแล้วผมตกใจมากเลยโอ้คิดว่า
เบสดีมาก อ่าฮะ
ตีตู้กันเร็วขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับลองไปดูกันว่าตัวมันเป็นยังไงหน้าตานะครับ
ใช่ครับผม อ่าครับ นี่เลยนะครับ
นี่เลยนะครับ คือจริงๆแล้วเจ้า sub ตัวนี้สามารถออกแบบให้ใส่ในยางอะไหล่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบ
ใช่ครับ
cross ที่อยู่ในตัวมันเองเนี่ยก็มี cross มี boost เบสมีระบบปรับ
อ่ะ
sub กับ phase สมบูรณ์แบบเลยนะครับ
ว่าง่ายมาครบ
ถูกต้องยิ่งถ้าเป็นรถที่มีแบบเขาเรียกว่า
ตัวเดียวมาครบ
sub อยู่ในห้องโดยสารเดียวกันเนี่ยได้เปรียบเลยโอ้โห
โอ้ยเสียงดีแน่นอนนะ
ผมปรับเสียงแล้วสุดยอดเลย นะครับ
เหมาะกับรถแฮชแบ็ก5ประตูอ่า
หรือรถเก๋งก็ได้นะครับ เห็น
ใช่
เจ้านายผมบอกว่าไปใส่ไปดูงานที่เมืองนอกมาเนี่ย
อ่าฮะ
อยู่ในรถ BM เสียงสะเทือนตับมากนะครับ
อ่า ต้องลองต้องลอง
ต้องลองเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าครับ
ใช่ครับ
ครับ แล้วตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในรถแล้วนะครับ
คันนี้ก็ติดจอ
จอ Android ด้วยนะครับ
ใช
โอ้โห
่
ถือว่า entertain สุดๆนะครับ
ครบดูหนังฟังเพลงเสียงดีเบสหนัก
ดูหนังฟังเพลง แน่นอนครับ
กระหึ่มกระหึ่มคันนี้คู่หน้าใส่เป็น Mercury เนอะ
โอ้โห ดูนี่ครับ
เป็น C62 นะดูทวิตเตอร์ไง
การหล่อเข้ารูปนะครับหุ้มด้วยหนัง
ใช่ครับ
Alcantara สีดำ
อ่า
งานเสร็จภายในวันเดียวแต่มืดหน่อย
ลงตัว ใช่ <laughs> นะครับ
เสาร์อาทิตย์เฉพาะเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์งานเยอะงานเยอะ
เสาร์อาทิตย์ ต้องเข้าใจนะครับ
ใช่ครับถ้ามาธรรมดาที่จะเสร็จเร็วหน่อย
โอเค ชิวๆชิวๆจะเสร็จเร็วหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
งานเนี้ยบงานดีนะครับ ต้อง
ต้องที่เราทีเดียว
ให้เวลาหน่อย แล้วก็ต้องให้ที่ร้านเราเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะลองฟังเสียงกันดีกว่านะครับ ชั่วโมงนี้แผ่น
อ่ะ
test ไม่ต้องแล้วดู YouTube ดีกว่า
YouTube อย่างเดียว
จัด
นี่น้องโคเลย
โอ้โห
โอเค มีบูทเบสด้วยนะ
ปรับได้ ลดได้ ปิดได้ วันนี้มีผู้ใหญ่ขึ้นเงี้ย นะรู้สึกได้นะครับผู้ชมครับ เดี๋ยวลองเอาไฟล์ตั้ม
อ่าฮะ
เดี๋ยวลองเอาไฟล์เพลงแบบว่าเสียงเพราะๆบ้างนะครับ ตืดๆผ่านไปแล้วเดี๋ยวลองใส่
อ่ามา
USB เล่นไฟล์เพลงจีนเพราะๆสักเพลงสิ
จัดไปจัดไป เบสดีเลยนะ
โอ้โห สุดยอดเลย
ปึ๊บปั๊บนะครับ ปั๊บกด home เลยครับไปที่เพลงปึ๊บ ปั๊บ USB ปึ๊บ ครับ เพลงจีน
หรือว่าจะเป็นการเล่นไฟล์ โอ้เจ้าเสียงแหลมของ Mercury ก็ยังทำให้ประทับใจในสำหรับทั้ง่
อ่า ใช
ฟังมันๆฟังเพราะนะครับ ถ้าใครแบบว่าชอบฟังเพลงแบบหลากหลายแนวนะครับ แบบว่าได้ทุกแนวเนี่ย Mercury C62 ตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆ
ตอบโจทย์เลยเนอะ
ขายดีที่สุดละ
ใช่ฟังมันก็ได้ฟังพอก็ดี
ถูกครับ
ครับ
โอ้โห
ไง
เบสเป็นไง
เบสมาเป็นลูกเลยนะ แม่ นึกว่าตีตู้ใส่ซับตีตู้นะเสียงแบบโอ้โห
ถูกครับ
นี่ถ้าไม่บอกเนี่ยคิดว่าข้างหลังเนี่ยตีตู้ใส่ซับ
ใส่ซับ โอ้นี่แอมสำเร็จรูปทุกอย่างสำเร็จรูป
ใช่ เสียงดีมากๆเลยครับ
蝴蝶儿飞去，心已不在。凄清长夜谁
เป็นไง
来？
พอไหมครับ
อ่า
พอนะครับท่านผู้ชม คุณผู้ชมพร้อมไหมครับ ไม่พอก็ต้องพอตอนนี้ <laughs> แต่พอจริงๆครับพอจริงๆครับ
<laughs> ใช่ครับเบสดีเบสดี
โอเคสำหรับ จอ Android คุณตั้มมีอะไรจะ present มันอีกไหมฮะ
ก็จริงๆก็หลายคลิปแล้วเนอะจอ
เนาะเราก็ใช้กันมาเป็นพอสมควรแล้ว
ใช่ถือว่าเป็นจอที่ขายดี
นะครับก็ นะครับ
ลูกค้าให้ความนิยมเพราะมันใช้งานได้หลากหลาย
ครับผม
YouTube ก็ได้แผนที่นำทางก็ได้นะครับแถมยังเล่นไฟล์หนังพวก
ใช่ครับ
Full HD MKV ได้อีก
ใช่ ตอบสนอง
ถือว่าตอบโจทย์นะครับจะเพิ่มทีวีอะไรเข้าไปก็ได้จะใส่กล้องคันนี้คันนี้มีกล้องถอยหลัง
ในยุคนี้ ครับ มีกล้อง <laughs> มีกล้องถอยหลังด้วย
แบบปรับมุมด้วยแบบปรับมุม
อ๋อ
นี่กดปุ่มปรับมุมมาลืมเลย
โอ้โห
นี่
นี่ครับ
ไง
แบ่งเลนด้วย
นี่ครับนี่ฮะแบ่งมุมใกล้มุมไกลฮะ
แบ่งระยะเป็นแบบไกลครับ ใครถนัดมุมไหนก็เลือกเอาเลย
ใช่
อันนี้แบบสามมุม
สามมุม ซ้ายขวาแล้วก็มุมท้ายรถนะแล้วก็กลับไปมุมปกติ
ครับ แล้วก็มุมปกติ นะครับ
ครับผม นี่ยังค่อยถอยหลังยังฟังเพลงได้อีก
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะก็ถือว่าครบนะครับ
ก็แมป
ใช้ Google Map ได้ด้วยฟังเพลงไปใช้แผนที่นำทางไปด้วย work เลยนะครับ
ใช่ครับ
นาทีนี้แผนที่นำทางต้องยกให้ Google Map แล้ว
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ก็
หลายงานครับ ไปงานนอกผมก็ใช้แต่
ใช่
Google Map นี่แหละครับ
ง่ายสุดนะ
ถูกต้องนะครับ ลูกค้าแชร์ location มาก็โยนเข้าไปปุ๊บปั๊บเรียบร้อย
ใช้ ใช้ได้เลยถือว่าสะดวกมากๆนะครับ
ครับ
นาทีนี้ค้นหาอะไรก็เจอง่ายฮะง่ายก็สำหรับลูกค้าที่สนใจ
ใช่ครับ นะครับ
อยากได้ระบบเสียงดีๆแบบนี้
ติดต่อเข้ามานะครับ
ต้องที่มิราจเรา
สอบถามเท่านั้น
ใช่ครับผมนะฮะก็ลอง
โอเค
สอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับระบบเสียงดีๆแบบนี้นะครับ รวมถึงระบบจอ Android ล้ำๆแบบนี้ต้องที่ Mirage นะครับสำหรับวันนี้
ครับผม พวกเรา
ผมแล้วก็พี่ตุล
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรนะครับ
ครับผม
detail อะไรเราก็จะมานำเสนอ
มีของเล่นใหม่ๆอย่างซับวันนี้ก็มาใหม่เนาะ
ครับผม
ครับผมก็ลองสอบถามกันเข้ามานะฮะลาไปแล้วเราสองคน
ได้ครับแล้วเดี๋ยวคันไหนติดเป็นแบบรถเก๋งที่ใส่ระยางอะไรจริงยังไงเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาทำได้เพราะผมเชื่อเสียงอย่างนี้ผมต้องขายอย่างถล่มทลายโอ้โหติดตั้งง่ายเข้าช่องเดิมโอ้โห
เดี๋ยวลอง เผื่อกันหลังยังเป็นรถเก๋งไหลหลบยาไหลนะเดี๋ยวลองฟังเสียงดู เมามันนะ ใช่ ฮะ
สะดวกมากๆนะครับ
รีบเลยรีบเลยใครมีรถอยากลองเสียงดีๆแบบนี้
ได้ ตอนนี้เพิ่งเข้ามา3ใบนะครับ
ใช่รีบเลยนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คราวหน้าลาแล้วเนาะ
ได้ครับลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ